สวัสดีครับ ยี่สิบหก ธันวาสองห้าหกเจ็ด อ่า วันนี้ก็เช่นเคยเช้าๆมารับลูกค้านะครับ นี่ ครับ นี่ครับรถเรา ทีมงานคนเมืองช้าง วันนี้ก็เช่นเคย รับลูกค้าที่พัทยา หลังจากเมื่อวานเรารับลูกค้าที่ โคราชอำเภอโชคชัยครับ มา พัทยา ครับ นี่ครับ ตึกสูงๆเลยนะ สนใจติดต่อรถเหมาทีมงานคนเมืองช้างก็ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สาม บริการ รถเหมา ทั่วไทยทุกจังหวัดทุกสนามบินของเรามีรถ ทีมงานหลายคันครับ ครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ครับขอบคุณครับที่ รับชมติดตาม คนเมืองช้าง